ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่านรู้จักกับแชมเปี้ยนใหม่สุดป่วน Zoe พลังสถิตแห่งสนธยา
Word, right?
Zoe เป็นแชมเปี้ยนประเภท mage ที่มีความสามารถในการ burst ศัตรูให้หายได้ภายในเพียงแค่ combo เดียวเท่านั้น เรียกได้เลยว่าโดนไปทีนึงเนี่ยอาจจะกลับบ้านไม่รู้ตัว อย่าประมาทดาวตกที่พุ่งมาแล้วกัน
Wanna see something neat?
สกิล Passive More Sparkle จะทำการเพิ่มพลังให้การโจมตีครั้งต่อไปหลังจากที่ทำการร่ายสกิล เพิ่ม damage เข้าไปเลย สกิลที่ หนึ่ง Paddle Star ทำการยิงดวงดาวห่างจากศัตรู และเมื่อกดใช้งานอีกครั้งจะทำให้ดวงดาวพุ่งเข้าหาศัตรู โดยความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่ตัวของดวงดาวนั้นพุ่งผ่าน ยิ่งไกลก็ยิ่งแรง สกิลที่ สอง Spell Thief ศัตรูจะทำการ drop เศษเวทมนต์และตัวของ minion ก็จะมีบอลลูน drop เศษเวทมนต์เช่นเดียวกัน โดยเราสามารถไปหยิบและทำการร่ายเวทมนต์ได้ และเมื่อทำการกดใช้งานจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และขว้างกระสุนเวทไปใส่ศัตรูนั่นเอง สกิลที่ สาม Sleepy Trouble Bubble ทำการขว้างฟองไปในพื้นที่ที่กำหนด ศัตรูที่โดนฟองจะติดสถานะหลับ สามารถเพิ่มระยะจากมุมใหม่ๆได้ โดยระยะของฟองจะเพิ่มขึ้นเมื่อลอยผ่านกำแพงนั่นเอง และศัตรูที่ติดสถานะหลับนั้นจะโดน damage เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยทีเดียว combo กับสกิล Paddle Star ได้เลยนะ สกิล Ultimate Portal Jump ทำการ teleport ไปในพื้นที่ที่กำหนดใกล้ๆ และกลับมาที่เดิม โดยสามารถทำการใช้สกิลและโจมตีระหว่างนั้นได้ โปรยดวงดาว คาถา และประกายวิบวับ เป็นเจ้าของตัวของ Zoe แชมเปี้ยนสุดป่วน mid lane ที่สามารถ burst ศัตรูให้กลับฐานได้ภายในวินาทีเดียวใน patch สี่จุดศูนย์ ในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ พร้อมกับสกิลใหม่ล่าสุดอย่าง Mid Maker อย่าลืมมาเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันเยอะๆนะครับ
Turns, day becomes night. Time to make colors.